สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณิสามากสงครูสรชตำบลเกาะเต่า วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอคลิปวิดีโอสื่อการสอน วิชาภาษาไทย บทที่ 7 ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อ อาชีพที่ใช้ทักษะการพูดเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพค่ะ
ไม่มีวงเว็บหนูโวไว้ใช่ขี่ ก็เด็กช่างคนนี้ เบี้ยมีอยู่แต่มีน้อย จะจนก็รวยหัวใจรู้ไหมครับ ใครลองได้รับรับรองว่าร้อยนะ มาลองทำ
พี่ครับดูรถให้ผมหน่อยครับไม่ทราบว่ารถเป็นอะไรครับ
ขับรถคันนี้อยู่ นั่งรอก่อนรอไม่ได้ก็ไปร้านข้างหน้าเลยครับ
จะให้ผมรุนอีกเหรอครับ ผมรุนมาตั้งไกลแล้ว
พี่จ๋าช่วยดูรถให้หน่อยไม่รู้รถเป็นอะไรอยู่ๆมันก็ดับ ไปเลยค่ะ
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาเลยครับ
จ้ะพี่
อ้าวทำอย่างนี้ได้ไงครับ ผมมารออยู่ก่อนนะครับ
น้องก็เป็นผู้หญิงนั่งรอก่อน
โอ้อย่างนี้ไม่ไหวหรอกครับ ผมมาก่อนเขาหมดครับ
ถ้ารอไม่ได้ก็ไปเลยครับ
เดินกันเถอะ ทีหลังจะไม่มาแล้วร้านนี้
ขอโทษนะคะพี่น่าจะซ่อมรถให้เขาก่อนเขามาก่อน ร้านพี่เป็นร้านซ่อมรถให้บริการลูกค้า พี่ต้องบริการลูกค้าก่อนนะคะ เขาจะได้ประทับใจ เขาจะได้ไปบอกกันต่อๆว่าร้านพี่เป็นร้านซ่อมรถที่ให้บริการลูกค้าดี พี่น่าจะทำให้เขาประทับใจนะคะ
อืมมันก็จริงของน้อง พี่ก็ว่าอยู่ทำไมลูกค้ามันน้อยลง คงเป็น เหมือนที่น้องพูดนะ ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะดีใจที่พี่เชื่อหนู ต่อไป ร้านพี่ลูกค้าเยอะแน่นอนค่ะ
การพูดเป็นทักษะที่สำคัญอีกทักษะหนึ่ง ที่ต้องใช้วรรณศิลป์คือศิลปะในการใช้ภาษา การพูดเพื่อโน้มน้าวใจ ก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ การพูดเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง การพูดเพื่อโน้มน้าวใจ ให้ผู้ฟังอยากซื้อสินค้าหรือบริการ ดังนั้นการพูด จึงเป็นช่องทางที่สามารถเข้าสู่อาชีพต่างๆ ได้ในหลาย ๆ อาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ